นี่ค่ะ ผัดกะเพรา เห็ดกระดุมกับ เต้าหู้ขาวนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้สองคนนั้นกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อบ้านก็จะโดนแม่หญิงแกล้งอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้จะทำผัดกะเพราเผ็ดๆให้กินนะคะ ดูซิจะทนเผ็ดได้เท่าไหร่ แต่สำหรับน้องซิมันนี้ไม่เรียกว่าแกล้งเพราะว่านางชอบค่ะ ขอกินอยู่บ่อยๆ แม่อยากกินผัดกะเพราผัดกะเพราโอเคจัดไปนะคะ ผัดกะเพราอันนี้จะใส่เป็นเต้าหู้ขาวนะคะแม่หญิงจะบี้เป็นยีเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าไม่ชอบเป็นก้อนๆยีเป็นชิ้นเล็กแล้วมันจะ อารมณ์คล้ายกับหมูสับอะค่ะ แล้วก็อันนี้คือเห็ดกระดุมนะคะเอาไปต้มสัก10 นาทีแล้วก็มาหั่นแบบนี้นะคะ พริกกระเทียมสด สับเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ นางเอกคือใบกะเพรา ที่นี่มีแต่กะเพราแดงนะคะ เห็นไหมคะสีจะเป็นแบบนี้ ใส่นิดหน่อยพอไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็ซุปก้อนที่เหลือก็จะเป็น3ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ ตามชอบใครจะใส่อะไรก็ได้แม่หญิงจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สำหรับผัดกะเพรานี้ เดี๋ยวพาไปผัดเลยค่ะ มาที่กระทะนะคะตั้งไฟรอไว้แล้วใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ นิดหน่อยตามชอบ รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ แม่จะใส่ให้หมดเลยพริกทั้งหมดนี้ ใส่ให้หมดเลยนะคะ เผ็ดแน่ พริกกระเทียมหอมนะคะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ เห็ดมันสุกแล้วนะคะก็เลยไม่ต้องผัดให้มันสุกอะไรอีก ซุปก้อนนะคะใส่ไปครึ่งก้อนพอ ผัดไปก่อน ฉุนมากแปลว่าอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้เติมน้ำนิดนึง ปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ พูดเหมือนสปอนเซอร์เลย อันนี้ซอสฝาเขียวนะคะ ชอบความเค็มของซอสฝาเขียว เลยใส่ด้วย เวลาแม่สอนนี่ไม่ได้ใส่นะคะ ผัดไปค่ะทีนี้ จะใส่น้ำ ให้มันดูมีน้ำซุปนิดนึง ฟาดใบกะเพราลงไปค่ะ ใบกะเพราแดงเนี่ยใส่แค่นิดเดียวก็หอมแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะดูแบบกะเพราน้อยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะ กะเพรามังสวิรัติของแม่หญิง กะเพราเห็ด เผ็ดเผ็ด ปิดเตาเลยค่ะ ตักใส่จานไว้ก่อนนะคะ แต่ค่อยไปราดข้าว เราจะราดไปเลยนะคะบนข้าว เพื่อไม่ให้มีการแบบว่าเลือกได้ ยังไงก็ต้องกิน แต่ก็ไม่รู้นะแม่หญิงเอาว่าเผ็ด แต่สำหรับคนชอบกินเผ็ดสองคนนั้นเขาจะว่าเผ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ค่ะผัดกะเพรา เห็ดกระดุมกับ เต้าหู้ขาวนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้สองคนนั้นกินกันค่ะคอยติดตามนะคะ